สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ วันนี้เก็บงานแปลงเล็กแปลงน้อย 2 ไร่ แต่นี่ 2 ไร่อ่ะ เพิ่งเกี่ยวไป 2 ไร่ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวนะ เกี่ยวฝั่งนี้ อันนี้กี่ไร่ 10 ไร่หรือเปล่า แต่หักไปแล้วก็มีค่ะ โดดอีดง เรามากับบอยนะจ๊ะ เสี่ยบอยนะจ๊ะ เนี่ย ขามเนี่ยเป็นตรงคลองตรงนี้ ฝั่งนั้นเป็นเขมรแล้วนะคะทุกคน เห็นตึกขาวๆ ตรงนั้นไหม ฝั่งนั้นเป็นเขมรนะคะ ไม่ใช่เขมรนี่ 100 เมตรนี่ย่างข้ามไปก็เป็นเขมรแล้ว ติดชายแดนเลยค่ะวันนี้ ไปหาผู้บ่าวเขมรบ่เฮาเนาะ เขมรข้ามกันไปข้ามกันมา ข้ามง่ายมากเลย ข้ามแดนข้ามง่ายมากนะ เราห่างรถไม่ได้เลยค่ะ มาเกี่ยวเขตนี้ ต้องจอดรถไปใกล้ๆ เขมรเยอะ เอา 700 เข้ามาค่ะ ย่านของหายพี่น้อง พอดีเสร็จแปลงนี้ก็จะได้ขึ้นเทรลเลอร์กลับนะ สอง ไปนี่มันง่ายกว่า มันเป็นบักแห้ง โอ้ย โอ้ โอ้ เบาหนุ่มเบา รถพี่มันแรงอยู่แล้วหนุ่ม เบาได้เบา ยางก็ดอกหมดแล้วค่ะ พี่ดมว่าจะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่หมดยกชุดเลย เพราะว่ามันต่ำเกิน จะเอาให้มันสูงกว่านี้อีกนิดนึง ยางมันเล็กเกินค่ะ ก็เลยว่า ตอนนี้ก็ใส่ไปก่อน เดี๋ยวออกไป ค่อยไปซื้อเปลี่ยนใหม่หมด จักเส้นวะ โอ้ เปลี่ยนยางสิบ่ ปาดเหงื่อกันทีเดียวละ 8 เส้น 8 เส้น 10 เส้น 10 เส้น ยาง 10 เส้นตายแล้ว <laughs> เหงื่อแตกพักๆ ประเทศเพื่อนบ้านเราอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ นี่ ตรงนี้ นี่ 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 ภูเขาอะ เมื่อกลางวันนี้มีแมคโครอยู่บนปลายภูเขานั่นนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ย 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 เออ เห็นขาวๆ นี่เป็นไซโลหรือเปล่า เสี่ยบอยบอก 100 เมตรพี่น้องเอ้ย เออ พี่น้อง บองสรันเนียง เนียงสรันบอง มาค่ะ จัดให้ตามคำขอ บริการทุกระดับประทับใจนะคะ สีข้าวโพดพี่น้อง ข้างๆ ก็ได้ ไม่อันตรายเด็ก ต้องยืนข้างๆ นะคะ แบบนี้ เทข้าวโพดแบบนี้ต้องระวังนะคะ อันตรายมากเลย ไม่รู้จะคิดกันยังไงค่ะ เพราะว่าแกก็หักไปบ้างแล้ว เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ กลับบ้านเฮา เมือบ้านเมือซอง พอแล้ว พอแล้ว บ่ต้องไปเคลียร์ดอก ตามมันเถอะ อันตรายค่ะ อย่างนี้ จริงๆ นี่ไม่อยากทำแบบนี้เลยนะ เวลาเทอะไรใส่ปากอย่างเงี้ย จะให้ดีต้องมีคนอยู่บนรถ บางทียกไป ขาเกาะเครือเกาะต้น ล้ม อย่างนี้อันตรายค่ะ เขาก็บอกว่าให้ลาวเอาไปขายเป็นฝักเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องนั่น เพราะว่าแกก็หักไปแล้วเนาะ ไม่ต้องสี เพราะว่าเราเคยเจออุบัติเหตุมาแล้ว เราไม่อยากให้มันนั่นค่ะ ย้านไหมซี่ รู้สึกว่ากลัวค่ะ กลัวเลยกับรถเนี่ย ทางที่ไม่อยากให้ยกเทใส่ปากอย่างนี้เลยนะ ใครเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะ ถ้าไม่มีเด็กรถ ถ้าให้เรายกเทคนเดียว อย่าหาทำนะคะ อันตราย บางทีเจ้าของไร่บางทีเขาว่า โอ้ นิดเดียว นิดเดียว แต่บางทีเรามาคนเดียวอย่างเงี้ย ไม่มีเด็กรถมาด้วยแบบนี้ โอ้ อันตรายค่ะ อยู่กับเครื่องจักร อยู่กับรถเนาะ พอเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเด้อค่ะ ย่างย่าง ห้องน้ำเด็ก กระจอกกระแจกอยู่ อุ้ย นั่น สิบ่ไร่หนึ่ง สิบ่สองงานนี่บ่ แล้วปลูกข้าวโพดนี่หยังดอก ปลูกตามใจฉันเลย บ่งานสองงานนี่บ่ มึงอะ ตอนไม่ฝนก็ไม่มาขันเนาะ เถ้าแก่เนาะ ใส่น็อตล็อกท้ายอะ รถบ่มาเทมันก็บ่มาขันเลย <laughs> เถ้าแก่ใหญ่เฮาก็ได้ เอาเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ